สเก็ตลีลาหรือฟิกเกอร์สเก็ตมีการเคลื่อนไหวในท่วงท่าที่ยากมากๆ เรียกว่าท่า Triple Axel คือขณะที่นักสเก็ตวิ่งไปบนลานด้วยความเร็วสูงสุด ใช้ช่วงเวลานี้เบรกด้วยเท้าข้างเดียว เพื่อส่งแรงในการกระโดดลอยตัวขึ้นไป หมุนตัวกลางอากาศ 3 รอบครึ่ง 1,260 องศา แล้วลงสู่พื้น เมื่อถึงพื้น ใบมีดที่เท้าข้างเดียวต้องทนรับแรงกด 4 เท่าของน้ำหนักตัวเอง พลาดพลั้งขึ้นมา หากไม่รุนแรงก็แค่บั้นท้ายระบม แต่ถ้ารุนแรงอาจถึงขั้นกระดูกหักได้ พูดอีกแบบหนึ่งก็คือ ตั้งแต่ปี 1989 ถึง 2020 ในช่วง 31 ปีนี้ มีนักสเก็ตหญิงเพียงแค่ 11 คนเท่านั้นที่สามารถทำท่านี้ได้ในช่วงการแข่งขัน และหญิงสาวที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกา และอันดับที่ 2 ของโลกที่สามารถทำท่ากระโดดหมุนตัว 3 รอบครึ่งได้สำเร็จ แต่ชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์ของเธอกลับถูกกล่าวหาว่าทำทุกวิถีทางเพื่อคว้าชัยชนะมาครอง บงการให้คนไปทำให้คู่ต่อสู้ขาหัก สุดท้ายถูกห้ามไม่ให้ลงแข่งขันอีกตลอดไป ในที่สุดต้องผันตัวไปเป็นเจ้าแม่นักชก นางเอกของเรื่องในวันนี้ก็คือทอนยาฮาร์ดิงในปี 1970 ทอนยาเกิดที่พอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอน ตอนนั้นอายุ 3 ปี แม่ทอนยาพาเธอไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งเป็นครั้งแรก เธอเล่นสเก็ตได้ดีทีเดียว แม่เห็นพรสวรรค์ของทอนยาก็เลยหาโค้ชมืออาชีพมาฝึกฝนเธอ ตอนอายุยังไม่ถึง 4 ขวบ ทอนยาเข้าร่วมการแข่งขันที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ แต่ก็ยังสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ก่อนอายุ 10 ปี เธอก็สามารถทำท่ายากได้เกือบทั้งหมด พรสวรรค์ในการเล่นสเก็ตน้ำแข็งของทอนยาไม่มีข้อสงสัยใด ๆ เลย แต่การที่จะประสบความสำเร็จได้ นอกจากพรสวรรค์แล้ว เบื้องหลังยังต้องมีการฝึกฝนเรียนรู้ด้วย แต่สเก็ตน้ำแข็งนั้นเป็นกีฬาที่สิ้นเปลืองเงินมาก และครอบครัวทอนยาก็ยากจนถึงขั้นถูกเรียกว่าครอบครัวขยะขาว หมายถึงคนผิวขาวที่มีวิถีชีวิตที่แย่ เพราะพ่อมีปัญหาทางสุขภาพร่างกายและจิตใจ จึงทำให้ว่างงานมานานแล้ว ภาระในการเลี้ยงดูครอบครัว จึงตกเป็นของแม่ที่มีอาชีพเป็นพนักงานบริการ นอกจากรายจ่ายที่จำเป็นในชีวิตประจำวันแล้ว เงินที่เหลือทั้งหมดถูกนำมาใช้ในการเรียนสเก็ตของทอนยา แต่ถ้าคุณคิดว่าลาวนาโกเลน แม่ของทอนยายินดีจ่ายค่าเรียนสเก็ตแล้วแล้วก็นั่นคุณคิดผิดอย่างมหันต์ทอนยาเป็นลูกสาวของโกเลนกับสามีคนที่ 4 เธอนอกจากจะกินเหล้าสูบบุหรี่มานานแล้ว นิสัยก็ขี้หงุดหงิดมาก การเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ของทอนยาทำให้เธอซึมซับความเคยชินเรื่องการสูบบุหรี่และคำหยาบจากแม่ตั้งแต่เด็ก จึงส่งผลกระทบใหญ่หลวงในความก้าวหน้าทางอาชีพนักสเก็ตของเธอในเวลาต่อมา ในปีคศ 1987 เมื่อทอนยาอายุได้ 16 ปี ในที่สุดพ่อของทอนยาก็หย่าเพราะทนพฤติกรรมของโกเลนไม่ไหว ทอนยาใช้ชีวิตอยู่กับโกเลน ไม่นานก็ลาออกจากโรงเรียน มุ่งมั่นที่จะฝึกซ้อมสเก็ต และเริ่มเข้าร่วมการแข่งขันใหญ่ๆ มากมาย พยายามสู้เพื่อไปโอลิมปิกฤดูหนาว แต่ว่าทอนยาก็พบว่าไม่ว่าท่วงท่าลีลาของเธอจะสวยงาม สมบูรณ์แบบขนาดไหน เธอก็มักจะได้รับคะแนนที่ต่ำกว่าคนอื่นเสมอๆ นี่เป็นเพราะในตอนนั้นเกณฑ์การตัดสินจากสมาคมสเก็ตลีลาไม่ได้ดูแค่ลีลาในการเล่นสเก็ตเท่านั้น แต่ยังดูไปถึงเสื้อผ้าหน้าผม ดนตรีประกอบ แม้กระทั่งบุคลิกภาพด้วย และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทอนย่าบกพร่องอยู่ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ทอนย่าไม่มีเงิน ต้องใส่ชุดแข่งที่แม่เป็นคนตัดเย็บให้ เมื่อเปรียบกับชุดเล่นสเก็ตมืออาชีพราคาเป็นหมื่นดอลลาร์แล้ว ช่างแตกต่างกันสิ้นดี ทอนย่าที่แต่งหน้าจัดไว้ผมสั้น ตรงกันข้ามกับความสง่างามที่ผู้ตัดสินต้องการโดยสิ้นเชิง ในตอนที่คนอื่น ต่างก็เลือกเพลงของโมซาร์ท ทอนย่ายืนยันที่จะเลือกเพลงจากวงร็อกที่ตนเองชื่นชอบ ดังนั้น ไม่ว่าทอนย่าจะทำท่ายากแค่ไหน ลีลาท่าทางตอนลงสู่พื้นจะสมบูรณ์แบบแค่ไหน คะแนนที่เธอได้รับก็มักจะต่ำกว่าคนอื่นเสมอๆ ทอนย่ารู้สึกว่ามาตรฐานการให้คะแนนแบบนี้ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย การเล่นสเก็ตก็ควรตัดสินจากท่วงท่าลีลาสิ ทอนย่าผู้ไม่ยอมรับต่อความพ่ายแพ้ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะใช้ลีลาเพื่อโน้มน้าวใจของผู้ตัดสินให้ได้ และท่วงท่าที่เธอคิดได้ก็คือกระโดดหมุนตัว 3 รอบครึ่ง ท่วงท่าที่ไม่เคยมีใครในสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นที่ทำสำเร็จ กุมภาพันธ์ปี 1991 ทอนยาอายุได้ 21 ปี เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์สเก็ตน้ำแข็งลีลาในอเมริกาเป็นครั้งที่ 6 แล้ว ทอนยาเป็นนักสเก็ตหญิงที่สามารถทำท่ากระโดดหมุนตัว 3 รอบครึ่งในการแข่งขันได้สำเร็จกลายเป็นที่ 1 ของสหรัฐอเมริกาและที่ 2 ของโลก จากการแสดงออกของเธอมองออกว่าในตอนนั้นเธอตื่นเต้นมากแค่ไหน ทอนยาที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของบรรดาผู้ตัดสินเลย ยังต้องยอมให้คะแนนเธอสูงทำให้ทอนยาได้ครองแชมป์แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือการกระโดดในครั้งนี้ทำให้เจฟสามีที่ไม่ได้เรื่องถึงกับอิจฉาตาร้อน เมื่อตอนทอนยาอายุ 15 ปี ได้รู้จักเจฟที่แก่กว่าเธอ 3 ปี คนสองคนได้แต่งงานกันในปี 1990 เมื่อตอนทอนยาอายุ 19 การปรากฏตัวของเจฟก็ได้มีบทบาทหน้าที่แทนโกเลนแม่ของทอนยาคุณสมบัติหลัก2อย่าง รวมถึงหาเงินสนับสนุนการเล่นสเก็ตและการทำร้ายร่างกายทอนยาด้วย หลังจากทุกครั้งที่โดนทำร้ายทอนยาก็เลือกที่จะให้อภัย หลังจากทอนยากระโดดจนมีชื่อเสียงในการชิงแชมป์ยิ่งกระตุ้นความน้อยเนื้อต่ำใจของเจฟให้เพิ่มมากขึ้น สภาพการตบตีทำร้ายร่างกายนับวันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ทอนยานอกจากจะต้องฝึกฝนอย่างเข้มข้นสุดๆทุกวันแล้ว ก็ยังต้องทนกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัวทุกวัน โอลิมปิกฤดูหนาวในปี 1992 ทอนยาเป็นตัวแทนของสหรัฐอเมริกาในโอลิมปิกฤดูหนาวที่ฝรั่งเศส แม้ว่าทอนยาอยากจะท้าทายเพื่อให้กลายเป็นนักกีฬาหญิงคนแรกที่ทำท่ากระโดดหมุนตัว3รอบครึ่งในกีฬาโอลิมปิกนี้ให้สำเร็จแต่น่าเสียดายเธอล้มเหลว สุดท้ายทอนยาทำได้แค่อันดับที่ 4 เท่านั้น ตรงกันข้ามแนนซี่ที่เคยพ่ายแพ้ให้กับทอนยาในการแข่งขันชิงแชมป์ก่อนหน้านี้ คาดไม่ถึงว่าเธอจะได้รับเหรียญทองแดง แม้ว่าทอนยาจะมีศักยภาพที่สู้แนนซี่ได้ แต่รูปลักษณ์ภายนอกกริยาท่าทาง และภูมิหลังของครอบครัวของแนนซี่ในสายตากรรมการ และสมาคมสเก็ตลีลาอเมริกันมีความเหมาะสมกว่าทอนยา สเก็ตลีลาเป็นกีฬาที่ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความสูงส่งและสง่างาม ดังนั้นตลอดเวลาแนนซี่คือคู่แข่งสำคัญของทอนยาถึงแม้ว่าทอนยาจะไม่พอใจมากที่พ่ายแพ้ให้กับแนนซี่ในการแข่งขันโอลิมปิก แต่พอไม่นานเท่าไหร่ เธอได้รับในโอกาสครั้งที่2เพราะพอดีที่ปีนั้นโอลิมปิกฤดูหนาวแยกออกจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเดิมทีโอลิมปิกฤดูหนาวจะต้องรอจัดขึ้นหลังจาก4ปีจัดขึ้นก่อนกำหนด2ปีในปี 1994 ทอนยาเตรียมพร้อมออกรบทันที นอกจากการฝึกฝนร่างกายและซ้อมบนลานสเก็ตยังมีอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของทอนยาก็คืออุปสรรคทางใจเจฟสามีของเธอทอนยาตัดสินใจที่จะหย่ากับเจฟแต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือการหย่าในครั้งนี้สะเทือนไปถึงสมาคมสเก็ตลีลาอเมริกันทางสมาคมบอกกับทอนยาเสมอว่าให้รักษาภาพลักษณ์ที่ดีและยังต้องแสดงความรักที่หวานชื่นต่อหน้าสาธารณชนเมื่อคิดว่าอยากจะเข้าร่วมโอลิมปิกฤดูหนาวทอนยาถูกบีบบังคับให้ต้องรักษาความสัมพันธ์กับเจฟต่อไปและนี่ก็เป็นสาเหตุทางอ้อมที่ทอนยาถูกลงโทษห้ามเข้าร่วมการแข่งขันตลอดชีพ 6 มกราคมปี 1994 ในการแข่งขันสเก็ตลีลาอเมริกันชิงแชมป์ครั้งใหม่หลังจากแนนซี่ซ้อมในสนามจริงเสร็จทันใดนั้นก็ถูกทำร้ายด้วยกระบองทำให้บริเวณต้นขาขวามีรอยช้ำมากแนนซี่จึงถูกบังคับให้สละสิทธิ์ในการแข่งขันในขณะที่ทุกคนกำลังตามหาอาชญากรอยู่ทอนยาได้แชมป์อย่างไม่ต้องระแวงอะไรเลย1สัปดาห์ต่อมาชายผู้ที่ทำร้ายแนนซี่ได้มามอบตัวเขาสารภาพว่าถูกเจฟสามีของทอนยาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแล้วเจฟก็บอกว่าทอนยาก็มีส่วนร่วมด้วยแต่ว่าทอนยายืนกรานว่าตนเองนั้นไม่ได้เข้าร่วมและวางแผนการก่อเหตุแต่ไม่ว่าทอนยาจะอธิบายยังไงเดิมทีบุคลิกภาพของทอนยาก็สู้แนนซี่ไม่ได้อยู่แล้วจึงกลายเป็นเป้าหมายโจมตีของสื่อมวลชนแต่โชคดีที่ทอนยานั้นมีศักยภาพจริงเธอเลยได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของโอลิมปิกฤดูหนาวของสหรัฐอเมริกาอาการบาดเจ็บแนนซี่ไม่ได้แย่มากนักจึงได้รับการยกเว้นและสามารถร่วมการแข่งขันได้ต่อไปแต่สื่อก็ยังตามจี้ไม่หยุดทำให้ทอนยาไม่มีสมาธิในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในวันเดียวกันที่โอลิมปิกฤดูหนาวมาถึงเพราะทอนยาอยู่ภายใต้ความกดดันมากเกินไปบวกกับตอนแข่งขันเกิดปัญหากับเชือกรองเท้าสเก็ตถึงแม้ว่ากรรมการจะให้โอกาสเป็นครั้งที่2ทอนยาก็ยังไม่สามารถแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ทำได้เพียงแค่อันดับที่8ซึ่งตรงข้ามกับแนนซี่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นั้นเลยในที่สุดก็ยังคว้าเหรียญเงินมาได้แต่เรื่องราวก็ไม่ได้จบไปตามเกมการแข่งขันที่จบลงหลังจากกลับอเมริกาแล้วทอนยาถูกฟ้องฐานขัดขวางกระบวนการยุติธรรมอย่างไรก็ตามแม้ว่าอัยการและผู้พิพากษาไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าทอนยามีส่วนเกี่ยวข้องและวางแผนทำร้ายแนนซี่สมาคมสเก็ตลีลาอเมริกันจึงถอดถอนตำแหน่งแชมป์สเก็ตลีลาปี 1994 ของทอนยายังถูกห้ามไม่ให้เข้าแข่งขันและการฝึกสอนภายใต้สโมสรตลอดชีพเท่ากับว่าสิ้นสุดอาชีพสเก็ตลีลาของทอนยาในฐานะเจ้าของเหรียญโอลิมปิกฤดูหนาว2ครั้งหลังจากนั้นแนนซี่ก็ได้รับงานโฆษณาอย่างล้นหลามคาดว่าได้ค่าตัวสูงถึงประมาณ8ล้านเหรียญสหรัฐในทางตรงกันข้ามทอนยาไม่ได้เพียงแค่เล่นสเก็ตไม่ได้แล้วเจฟยังขายคลิปวิดีโอในคืนวันวิวาห์ของเขากับทอนยาให้นิตยสารสำหรับผู้ใหญ่ด้วยเงิน 400,000 เหรียญสหรัฐเพื่อการดำรงชีวิตทอนยาทำงานเป็นช่างทาสีช่างเชื่อมและพนักงานร้านฮาร์ดแวร์ปี 2002 หลังจากเข้าร่วมการแข่งขันดารานักชกเป็นนักมวยอาชีพมา2ปีต่อมาเนื่องจากการสูบบุหรี่เป็นเวลานานทำให้เกิดโรคหอบหืดโดนบังคับให้แขวนนวมในปี 2017 เรื่องราวของทอนยาถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่องข้านี่แหละคือทอนยาแต่ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรทอนยาก็ยังคงเป็นนักกีฬาหญิงคนแรกในสหรัฐอเมริกาที่ประสบความสำเร็จในการทำท่ากระโดดหมุนตัว3รอบครึ่งโอเคค่ะบ๊ายบายแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งได้กลายเป็นอาชญากรอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นที่ประเทศต้องการตัวในชั่วข้ามคืนชื่อของเธอคือฟู่เถียนเหอจือเธอเป็นคนที่ทางการต้องการตัวผ่านการทำศัลยกรรมอย่างต่อเนื่องและใช้นามแฝงมากกว่า 20 นามในการหลบหนีเธอถูกคนทั่วโลกเรียกว่าแม่มดเจ็ดหน้าเหตุเกิดที่เมืองมัตสึยามะจังหวัดเอฮิเมะประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนมีนาคมปี 1982 ฟู่เถียนเหอจือทำงานเป็นสาวนั่งดริงก์ในไนท์คลับแห่งหนึ่งแต่ฟู่เถียนเดิมทีมีหน้าตาที่ไม่ได้สะสวยอะไรประกอบกับเป็นคนโมโหร้ายเธอมักจะตะคอกใส่แขกบ่อยครั้งดังนั้นจึงไม่มีแขกคนไหนอยากเรียกใช้เธอตรงกันข้ามกับฟู่เถียนคือเบอร์หนึ่งของร้านนามแฝงเสี่ยวอ้ายสาวนั่งดริงก์รูปลักษณ์ที่อ่อนหวานและบุคลิกร่าเริงทำให้เสี่ยวอ้ายทุกๆเดือนมีรายรับหลายล้านเยนที่จริงแล้วฟู่เถียนไม่เพียงแต่แต่งงานแล้วแต่ยังมีลูกชายและลูกสาวจากสามีเก่าและสามีคนปัจจุบันของเธออีกด้วยแม้ว่าฟู่เถียนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสามีแต่เธอก็ยังมีคนรักอื่นที่อยู่ข้างนอกอีกฟู่เถียนไม่เพียงแต่ปกปิดว่าเธอแต่งงานแล้วแต่ยังใช้นามแฝงว่าเกาจิงชูเหมยทากาฮาชิฮาซุมิในการคบหากับคนรักคนนี้ 12 วันก่อนเกิดเหตุเพื่อที่จะได้พบปะกับคนรักคนนี้เป็นการส่วนตัวฟู่เถียนได้เช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งหลังแรงกดดันมหาศาลทางเศรษฐกิจกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ฟู่เถียนก่ออาชญากรรม 19 สิงหาคมปี 1982 เวลาบ่ายโมงตรงฟู่เถียนไปหาเสี่ยวอ้ายที่บ้านตั้งใจจะไปขอยืมเงินแต่เสี่ยวอ้ายปฏิเสธแล้วเธอยังชวนให้ฟู่เถียนดื่มวิสกี้ที่แขกส่งมาให้ด้วยกันจากนั้นทั้งคู่ก็เมากันตั้งแต่กลางวันแสกๆฟู่เถียนมองไปที่เสี่ยวอ้ายที่เมาอยู่และห้องที่เต็มไปด้วยของแบรนด์เนมมากมายด้วยความอิจฉาบวกกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้เธอไม่ต้องไตร่ตรองก่อนเธอใช้เข็มขัดรัดคอเสี่ยวอ้ายจนขาดใจหลังจากเกิดเรื่องฟู่เถียนนึกย้อนกลับไปตอนอายุ 17 เธอได้ขโมยของและถูกตัดสินจำคุกดังนั้นเธอจึงตัดสินใจ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะไม่กลับไปติดคุกอีก ฟู่เถียนนำร่างของเสี่ยวอ้ายใช้ผ้าปูที่นอนห่อเอาไว้ จากนั้นลากไปที่บันไดด้านหลัง ซึ่งปกติไม่มีใครใช้ หลังจากกลับมาถึงห้องนำเงินสดและสมุดบัญชีเงินฝากของเสี่ยวอ้ายไปก่อน จากนั้นก็ใช้เวลาเกือบ 4 ชั่วโมงนั่งรออยู่ในบ้านของเสี่ยวอ้าย จนถึงเวลา1 ทุ่มตรง ฟู่เถียนโทรหาสามีของเธอและบอกว่าแฟนของเพื่อนสาวเธอนั้นชอบทำลายเธอ ให้สามีขับรถมาหาตอนนี้เพื่อช่วยย้ายบ้านหนี เมื่อสามีของฟู่เถียนมาถึงบ้านของเสี่ยวอ้าย เธอบอกสามีของเธอว่าเธอทำร้ายเสี่ยวอ้าย แต่บอกว่าเป็นเพราะเสี่ยวอ้ายจู่ๆจะโจมตีเธอด้วยอาวุธ ดังนั้นเธอจึงฆ่าเสี่ยวอ้ายเพื่อป้องกันตัว แม้ว่าสามีของฟู่เถียนได้เกลี้ยกล่อมฟู่เถียนให้ยอมมอบตัว แต่ฟู่เถียนไม่ยอม และอยากให้สามีช่วยทำลายศพให้ สามีได้นำศพย้ายมาที่รถของตัวเอง หลังจากนั้นก็โทรเรียกหาญาติช่วยเหลือในการเช่ารถและย้ายบ้านนำเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ไว้ในบ้านของเสี่ยวอ้าย เสื้อผ้าและชุดชั้นในรวมกันถึง 344 แบบ สิ่งของมูลค่ารวม 9.51 ล้านเยน หรือประมาณ 2.71 ล้านบาท ย้ายออกทั้งหมด หลังจากนั้นฟู่เถียนและสามีของเธอก็นำร่างของเสี่ยวอ้ายไปฝังไว้ที่ภูเขาลึกห่างจากเมืองมัตสึยามะ 20 กิโลเมตร เช้าวันรุ่งขึ้น ฟู่เถียนได้ขอความช่วยเหลือจากญาติอีกครั้ง ใช้สมุดบัญชีเงินฝากของเสี่ยวอ้าย ถอนเงินที่ฝากในธนาคาร 7.6 แสนเยน หรือประมาณ 216,000 บาทออกมา 23 สิงหาคม วันที่ 4 หลังเกิดเหตุ ตำรวจที่ได้รับหนังสือแจ้งไปดูที่บ้านเสี่ยวอ้าย ตำรวจเข้าไปเห็นในบ้านเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ถึงกับต้องอึ้งเมื่อได้ถูกย้ายออกไปหมด ฟูเถียนได้นำของทั้งหมดย้ายไปไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของคนรักที่เพิ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ รอหลังจากคนรักกลับมา ก็บอกคนรักว่าเป็นสินสอดทองมั่นที่พ่อแม่ของเธอมอบให้เธอ แต่ฟ้ามีตา คืนวันเกิดเหตุ เจ้าของบ้านเช่าของเสี่ยวอ้ายเห็นฟู่เถียน พวกเขาย้ายของในบ้านของเสี่ยวอ้าย และยังเห็นเลขทะเบียนรถที่ญาติของฟู่เถียนเช่ามา ตำรวจพบญาติผ่านป้ายทะเบียน และตามหาฟู่เถียนเจอ 24 สิงหาคม วันที่ 5 หลังเกิดเหตุ ตอนเย็น 6:30 ตำรวจได้โทรไปที่บ้านของฟู่เถียน ฟู่เถียนแกล้งปลอมเป็นเสียงเด็กหลบหนีไปได้อีกครั้ง เธอรู้ว่าถ้าคืนนี้ยังไม่หนีแล้วก็จะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ก่อนที่จะหนี ฟู่เถียนยังได้ทำกับข้าวล้างจาน 24 สิงหาคม ปี 1982 เวลา 20:30 น.ฟู่เถียนได้เริ่มต้นชีวิตของตัวเองด้วยการหลบหนีแบบไม่คาดคิด ฟู่เถียนเหอจืออายุ 34 ปีในปีนี้ หลังจากฟู่เถียนหลบหนีได้ 2 ชั่วโมง สามีของเธอก็ได้โดนจับกุมตัว ตำรวจก็ได้ติดตามเบาะแสจากสามีของฟู่เถียนที่ให้ไว้ จนพบอพาร์ตเมนต์ที่ฟู่เถียนและคนรักเช่าอยู่ และยังพบสถานที่ที่ฟู่เถียนและสามีได้นำร่างไปฝังไว้ ตอนแรกตำรวจวางกำลังหลักไว้ที่เมืองเอฮิเมะ แต่ที่จริงแล้วฟู่เถียนได้หนีไป ยังจังหวัดอิชิคาวะซึ่งอยู่ห่างออกไป 500 กิโลเมตร ฟูเถียนได้เปลี่ยนไปใช้นามแฝงเป็นเสี่ยวเย่ซือเรนโอโนดิระชิโนบุกลับไปอาชีพเก่าในเมืองคานาซาวะตำรวจที่ไม่สามารถจับฟู่เถียนได้ได้ระบุว่าฟู่เถียนเป็นอาชญากรที่ต้องการตัวมากที่สุดทั่วประเทศมีแต่หมายจับและรูปถ่ายของฟู่เถียนวันที่ 6 หลังจากฟู่เถียนหลบหนีได้ไปทำศัลยกรรมมาแล้วทำตาสองชั้นเสริมจมูกไม่เพียงแต่เท่านี้แม้แต่นิสัยยังเปลี่ยนไปเหมือนคนละคนร่าเริงมากต่อมาฟู่เถียนได้ใช้วิธีหลอกตาเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อน 39 วันหลังจากเริ่มหลบหนีฟู่เถียนมีความกล้ามากเธอได้โทรหาคนรักของเธอแต่ตำรวจได้ติดตั้งเครื่องบันทึกเสียงไว้ในโทรศัพท์คนรักของเธอไว้ล่วงหน้าแล้วฉันคือชูเหมยคุณลืมฉันหรือยังใช่แล้วฉันไม่รู้จักฟู่เถียนเหอจือแต่รู้จักเกาจิงชูเหมยจะวางสายจริงๆแล้วทำไมล่ะอันตรายอันตรายอันตรายอย่างไรถ้าถูกดักฟังต้องเป็นปัญหาแน่ตำรวจคนนั้นฉลาดพบเบาะแสเล็กน้อยจากการบันทึกเสียงคือมีเสียงหยอดเหรียญแทรกเข้ามาในบันทึกเสียงเพราะในขณะนั้นโทรศัพท์สาธารณะของญี่ปุ่นเวลาสนทนาต่อ10 เยนถูกกำหนดโดยระยะทางตำรวจตรวจสอบผ่านช่วงเวลาของเสียงหยอดเหรียญสันนิษฐานว่าสายของฟู่เถียนมาจากเขตคันไซโทรมาหาคนรักดังนั้นกองกำลังหลักจึงออกค้นหาในเขตคันไซแต่คาดไม่ถึงว่าฟู่เถียนเพื่อที่จะก่อกวนตำรวจจึงหนีไปถึงโอซาก้าโทรหาคนรักและญาติของเธออันที่จริงเธออยู่ที่คาซานาวะมาตลอดและยังคงทำงานเป็นสาวนั่งดริงก์เดือนที่ 8 หลังจากการหลบหนีฟู่เถียนและช่างพิมพ์ได้อาศัยอยู่ด้วยกันแต่อยู่ด้วยกันได้เพียงครึ่งปีฟู่เถียนได้เลิกทายาทรุ่นที่ 3 ของร้านวากาชิอายุกว่า100 ปีในบาร์ที่เขาทำงานอยู่เพื่อที่จะได้อยู่กับทายาทรุ่นที่ 3 ในชั่วค่ำคืนฟู่เถียนได้ย้ายของทุกอย่างออกไปรอช่างพิมพ์กลับมาก็จะเห็นเพียงบ้านที่โล่งเปล่าคราวนี้ฟู่เถียนได้ใช้นามแฝงว่าเสี่ยวเย่ซื่อหัวซือโอโนเดระคาเซหลอกทายาทรุ่นที่ 3 ว่าตนเป็นลูกสาวของร้านอาหารในเกียวโตแม้ว่าทายาทรุ่นที่ 3 จะแต่งงานกันแล้วแต่เพื่อฟู่เถียนก็ได้หย่ากับภรรยาหลังจากอยู่กับทายาทรุ่นที่ 3 ได้ 3 เดือนฟู่เถียนได้ย้ายเข้าไปอยู่ในตระกูลของทายาทรุ่นที่ 3 และไปเป็นเถ้าแก่เนี้ยฟู่เถียนหาคำแก้ตัวเพื่อไม่ได้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการกับทายาทรุ่นที่ 3 แต่หลังจากฟู่เถียนมาอยู่ในครอบครัวธุรกิจในร้านดีขึ้นเรื่อยๆทำให้คนในครอบครัวของทายาทรุ่นที่ 3 ชอบฟู่เถียนมากๆก็เลยไม่ได้สนใจลูกชายของทายาทรุ่นที่ 3 กับฟู่เถียนที่มีสถานะเป็นแม่เลี้ยงมีความสัมพันธ์เหมือนในฉากหนังเกิดขึ้นฟู่เถียนได้นึกถึงลูกชายคนโตที่ถูกตนทอดทิ้ง 4 ปีหลังจากการเริ่มต้นของการหลบหนีฟู่เถียนเธออดไม่ได้ที่จะโทรหาลูกชายคนโตเพื่อนัดออกมาพบเพื่อให้แม่และลูกได้กลับมาพบกันอีกครั้งฟู่เถียนจึงพาลูกชายกลับบ้านอย่างกล้าหาญบอกครอบครัวเศรษฐีว่าเป็นหลานชายของเธอ ลูกชายของฟู่เถียนอยู่ในบ้านของทายาทรุ่นที่ 3 กลายเป็นเด็กฝึกงาน แม่ลูกห่างกันมา 4 ปี ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แผนการที่ดูสมบูรณ์แบบของฟู่เถียนยังคงมีอยู่เท่านั้น แต่มันมีข้อบกพร่องร้ายแรง ก็คือทุกครั้งที่ทายาทรุ่นที่ 3 ต้องการจดทะเบียนสมรสกับฟู่เถียนอย่างเป็นทางการ ฟู่เถียนมักจะหาเหตุผลต่างๆ มาเพื่อที่จะปฏิเสธ จนกระทั่งถึงปีที่ 5 ของการหลบหนีทายาทรุ่นที่ 3 ไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อน พบหมายจับของฟู่เถียน หลังจากกลับถึงบ้านทายาทรุ่นที่ 3 ถามฟู่เถียน ว่าเธอใช่ฟู่เถียนเหอจือหรือเปล่า ฟู่เถียนปฏิเสธ ครอบครัวของเศรษฐีหาโอกาส หาใบขับขี่ของลูกชายฟู่เถียน พบว่าพวกเขาไม่ใช่คนของเกียวโต อย่างที่ฟู่เถียนบอกเลยโทรแจ้งตำรวจทันที 12 กุมภาพันธ์ ปี 1988 ตำรวจออกเดินทางไปคานาซาวะ ตั้งใจจะจับกุมฟู่เถียน เห็นตำรวจค้นหาตัวเองก่อนแล้ว จึงเลือกที่จะทิ้งทุกอย่างอีกครั้ง รวมทั้งลูกชายของตัวเอง ฟู่เถียนที่วิ่งหนีอยู่ใต้จมูกของตำรวจ กลายเป็นประเด็นทั่วญี่ปุ่นอีกครั้ง หมายจับของฟู่เถียนได้ถูกเปลี่ยนเป็นภาพหลังจากศัลยกรรมของเธอ แต่ฟู่เถียนเปลี่ยนรูปลักษณะของตัวเองอีกครั้ง โดยตัดผมหน้าม้า ใช้นามแฝง ชางเบินชิน คาโอรุ คุราโมโตะ ไปเป็นพนักงานทำความสะอาดที่โรงแรมม่านรูดในนาโกย่า รอตำรวจมาถึง ฟู่เถียนก็ได้หายไปอีกครั้ง ตั้งแต่ปี 1988 ถึง 1996 ใน 8 ปีนี้ได้เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ เธอจะไม่อยู่เพียงแค่สถานที่เดิมเกิน 3 เดือน จากฮอกไกโดไปยามากุจิมีร่องรอยของฟู่เถียน แต่ทุกครั้งก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ฟู่เถียนจะออกไปก่อนแล้วเสมอ ในปี 1990 ได้ทำศัลยกรรมครั้งที่ 2 ด้วยวิธีนี้ฟู่เถียนหนีมาได้ถึง 14 ปี ขณะนั้นระยะเวลาดำเนินคดีอาญาฐานทำร้ายร่างกายในญี่ปุ่นคือ 15 ปี กล่าวอีกนัยหนึ่ง ถ้าผ่านไปอีกปีหนึ่ง แม้ว่าตำรวจจะจับฟู่เถียนได้ แต่ก็ไม่สามารถส่งเธอเข้าคุกได้ ในประวัติศาสตร์ตำรวจญี่ปุ่นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน รางวัลนำจับ 1 ล้านเยน หรือประมาณ 285,000 บาท หัวหน้าโรงพยาบาลที่ทำศัลยกรรมให้ฟู่เถียนครั้งแรก ก็คิดว่าตนก็มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบ จึงให้เงินรางวัลนำจับถึง 4 ล้านเยน หรือประมาณ 1.14 ล้านบาท คนญี่ปุ่นทั้งประเทศกำลังตามจับฟู่เถียนเหอจือ ฟู่เถียนในเวลานั้นได้ใช้นามแฝงว่าจงชุนโหยจือจือ นากามุระยูกิโกะ ขายเครื่องสำอางในฟุกุอิ แต่ไม่รู้ทำไม ฟู่เถียนผู้ระมัดระวังตัวอยู่เสมอ มักจะไปร้านโอเด้งอยู่บ่อยครั้ง โดยที่นี่เธอได้ใช้ชื่อว่าจงชุนลีจือ ไรโกะ นาคามุระ มีอยู่วันหนึ่ง สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นในเมืองฟุกุอิ รายงานข่าวของฟู่เถียน เถ้าแก่เนี้ยและลูกค้าประจำใช้วิธีสังเคราะห์เสียงและวิธีพูดของฟู่เถียน และคิดว่าจงชุนที่พวกเขารู้จักคือฟู่เถียนจึงรีบแจ้งตำรวจทันที 1 เดือนหลังจากนั้น ฟู่เถียนไม่เคยปรากฏขึ้นที่ร้านนั้นอีกเลย เมื่อทุกคนคิดว่าได้ปล่อยให้ฟู่เถียนหนีไปได้อีกครั้ง ฟู่เถียนปรากฏตัวในร้านอีกครั้ง เถ้าแก่เนี้ยได้หยิบขวดและถ้วยที่ฟู่เถียนได้สัมผัสส่งมอบให้ตำรวจ ผ่านการเปรียบเทียบลายนิ้วมือ ยืนยันว่าเป็นฟู่เถียน ตำรวจล้อมร้านทั้งร้าน วินาทีที่ฟู่เถียนก้าวออกจากร้าน ก็ได้โดนตำรวจควบคุมตัวทันที 29 กรกฎาคม 1997 เวลา 18:40 นาทีฟู่เถียน 21 วันก่อนอายุคดีจะสิ้นสุดลง การหลบหนีมาตลอด 14 ปี 344 วันของเธอได้จบลง ตามที่ตำรวจที่รับผิดชอบในการสอบสวน บนปฏิทินติดผนังในบ้านของฟู่เถียน ได้วงวันที่ 19 สิงหาคม 1997 วันครบกำหนดฟ้องวันนี้ไว้ พฤศจิกายนปี 2003 ฟู่เถียนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต 10 มีนาคมปี 2005 ฟู่เถียนในขณะที่ถูกจำคุกนั้น ได้เสียชีวิตเนื่องจากภาวะกล้ามเนื้อสมองอักเสบในอายุ 57 ปี และเถ้าแก่เนี้ยร้านโอเด้งและลูกค้าประจำ หลังจากได้รับเงินรางวัล 5 ล้าน หรือประมาณ 1.423 ล้านบาท ตัดสินใจบริจาคเงินทั้งหมดให้กับสมาคมสนับสนุนครอบครัวเหยื่ออาชญากรรม เหตุผลที่ฟู่เถียนเลือก นาทีสุดท้ายมักจะไปร้านโอเด้งนั้นเสมอ เป็นความเชื่อมั่นในวิธีการหลบหนีของตัวเองหรือไม่ หรือใจจริงแล้วอยากให้โดนตำรวจจับเพื่อรับการบรรเทาทุกข์ทางจิตใจ คาดว่าคงมีแต่ฟู่เถียนเหอจือเท่านั้นที่รู้ คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์คุยกับเราทางด้านล่างด้วยนะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ